มาดู ค่ำคืนนี้จะเป็นการวาด พญานาคห้าเศียร ลงบนหินแม่น้ำโขง หินชนิดนี้นะฮะ ดิเมนชันของเขาเนี่ย กำลังพอดีนะฮะแล้วก็สามารถตั้งได้เพราะว่าฐานจะเป็นฐานตัดเรียบ โดยธรรมชาติของเขา นะ ผมก็ เขียนเป็นพญานาคสีเขียว นะเพราะพญานาคทั้งสี่ตระกูลเนี่ยจะมีสีแตกต่างกันไป จะมี ตระกูลวิรูปักษ์ที่เป็นตระกูลสีทอง สีทองหรือสีขาวจัดว่าเป็นตระกูลทอง เหมือนกันเป็นวิรูปักษ์ แล้วก็ตระกูลต่อมาก็เป็นตระกูล เอราปัตเถก็คือตระกูลสีเขียว แล้วก็อีกตระกูลหนึ่งก็เป็นฉัพยาปุตตะตระกูลสีรุ้งต่อมาก็เป็น กันหาโคตมะแล้วก็ตระกูลสีดำ ซึ่งแต่ละตระกูลนี้ก็จะมี ความหมาย สอดแทรกแฝงอยู่นะฮะ เปรียบเสมือนกับ สัญลักษณ์ของการก่อเกิดของสรรพสิ่งก็คือดินน้ำลมไฟ นะถ้าดูให้ดีเนี่ย สัญลักษณ์ของดินน้ำลมไฟก็จะสอดแทรกอยู่ในคติของตระกูลของพญานาคทั้งสี่ อย่าง ถ้าจะตีความก็ตระกูลสีดำเนี่ยก็คือดินนะฮะเป็นบาทฐานของสรรพสิ่งก็คือดิน ก็เป็นตระกูลสีดำ ส่วนน้ำก็ เป็นตระกูลสีเขียว เพราะว่าน้ำหล่อเลี้ยงพืช หล่อเลี้ยงสรรพสิ่ง นะถ้าพืชไม่มีน้ำ ก็ไม่สามารถมีชีวิตได้เพราะว่าน้ำเกื้อกูลกับดิน ต่อไปลมการไปมาของลมธาตุลมนั้น ไร้ร่องรอย ฉะนั้นลมก็เปรียบเสมือนกับอากาศอากาศธาตุที่ เปรียบเสมือนกับ ลมหายใจ ถ้า ไม่มีสรรพสิ่งหรือว่า อะไรที่อยู่ได้โดยปราศจากลมหายใจก็เปรียบเสมือนกับว่านี่แหละคือ ชีวิต ก็ถ้าจะตีความก็เป็นตระกูล วิรูปักษ์ ก็เปรียบเสมือนสิ่งที่อยู่บนท้องฟ้าท้องนภา ก็เปรียบเสมือนกับนภาอากาศ ก็เป็นอากาศธาตุ ส่วนอีกตระกูลหนึ่งก็เป็น ฉัพพยาปุตตะที่ต้องอาศัย สเปกตรัมการก่อเกิดของแสง ซึ่งมีทั้งหมด7สีด้วยกัน อันนี้คือการตีความ นะว่า ดินน้ำ ไฟลม นั่นก็เหมือนเปรียบเสมือนพญานาคทั้ง4ตระกูล ถ้าจะโยงนะฮะ ถ้าจะโยงให้เป็นความหมาย การเขียน ลงบนหินที่มี ลักษณะเป็นสีเทาเนี่ย เราจะใช้สีของเขาเนี่ยให้เป็น พื้น ของสีทั้งหมด เพราะว่าสีเทาเนี่ยเป็นสีเบจที่ สามารถ เข้ากับได้ทุกสี เพราะฉะนั้นจะง่ายนะต่อการ ลงสี แล้วก็หินก้อนนี้มีความลักษณะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือ เดี๋ยวผมจะเฉลยนะฮะ ด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นทรง ที่ พอดีกับการ แผ่เศียรของพญานาค ดูแล้วทำให้ไม่นึกเป็นอย่างอื่นเลยฮะ ถ้าเวลาตั้งอยู่เนี่ยเราจะเห็นว่าเนี่ยคือการแผ่ เศียรของพญานาคอย่างเหมาะเจาะ และทีนี้ความบังเอิญที่มันปรากฏเนี่ย เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมฮะ สัญลักษณ์ที่เกิดโดยธรรมชาติจะมี1ขีด แล้วก็ อีกสัญลักษณ์หนึ่งก็คล้ายๆกับ ตัว เขาเรียกว่า ตัว V คว่ำแต่ว่าจะเป็นเฉียงนิดนึง ผมเอาไปเทียบเคียงกับอักษรรูน แล้วปรากฏว่าได้ความหมายที่น่าทึ่งมาก อักษรรูนต้องขอเท้าความสักนิดหนึ่งนะฮะ ถ้าใครยังไม่เคยรู้จักอักษรรูนเนี่ยเป็น พยัญชนะอักษรที่คนโบราณเนี่ยใช้ในการสื่อสารแล้วก็ตีความหมายเป็นภาษาที่เก่าแก่มาก มีก่อกำเนิดในแถบยุโรปนะมาประมาณ 2,000 ปี นะโดยประมาณนะ ซึ่งชาวยุโรป พวกยิปซีหรือว่าพวกพ่อมดหมอผีหรือว่าการสื่อสารสมัยนั้นก็คือการเขาจะมีเรื่องของจิตวิญญาณที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะเพราะฉะนั้นก็จะมีสัญลักษณ์ที่ใช้ใน เรื่องของ การทำนาย แล้วก็เวทมนต์ เพราะว่าชาวยุโรปก่อนที่จะมีศาสนาเข้ามาเนี่ยเขาก็มีความเชื่อเรื่องเทวนิยม แล้วก็เรื่องของจิตวิญญาณไม่น้อยไปกว่าชาวเอเชียนะฮะ กลุ่มคนพวกนี้เพราะฉะนั้นอักษรรูนจึงตกทอดมาถึงปัจจุบันนะฮะในกลุ่ม พวกหมอดูทั้งหลายที่ใช้อักษรรูนในการทาย ชะตาชีวิตนะลองไป search ดูนะอักษรรูนทีนี้ความบังเอิญที่ผมกำลังจะบอกนะฮะว่า จากการเทียบเคียงเนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนะ ไม่มีการแกะสลักใดๆนะ จะเห็นว่า หลังจากการเทียบเคียงดูแล้วนะตัว I เนี่ยก็คือตัว อิซ่า นะ ในอักษรรูนเป็นตัวอิซ่าซึ่งหมายถึงน้ำแข็งแล้วก็ความเย็น ฉะนั้นใน กฎของการใช้อักษรตัวนี้ในการภาวนา ของศาสตร์ตัวนี้นะคนที่ภาวนาด้วย อิซ่าตัวนี้จะได้รับพลังอำนาจของความเย็นคือเป็นผู้ที่ควบคุม ธาตุน้ำที่เป็นความเย็น ของน้ำแข็งนะ ซึ่ง อัศจรรย์มากซึ่ง มันมีตัวอักษรอีกตัวหนึ่งซึ่งสอดรับกับตัวแรกตัวอักษรตัวนี้เนี่ย ถ้าจะให้ ตรงตาม ลักษณะเลยก็คือจะเป็นตัวลากูนะซึ่งลากูนี่ก็แปลว่าน้ำ จะเห็นว่าน้ำกับน้ำแข็งมาอยู่ด้วยกันก็จะกลายเป็น อาโปธาตุ ซึ่งมีคุณลักษณะก็คือความเอิบอาบที่เป็นน้ำแล้วก็ความเย็นอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้น สัญลักษณ์นี้จึงเป็นสัญลักษณ์ที่ อัศจรรย์มากนะฮะ ในความ บังเกิดณจุดนี้นะฮะ ซึ่ง ไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วว่าความบังเอิญที่ว่าเนี่ย มันน่าจะมี เปอร์เซ็นต์เพียง1ในล้านเท่านั้นนะที่จะเกิดขึ้นได้ซึ่ง ถ้าอักษรรูนไม่ได้เป็นอักษรที่มีอยู่จริงแล้วก็ไม่ได้มีความหมายจริงเนี่ย ผมจะ อุปโลกความหมายยังไงก็ได้แต่อันนี้ไม่ใช่นะเพราะว่า รอยที่เขาเกิดโดยบังเอิญ ดันไปตรงกับอักษรรูน ตรงเผงเลยนะฮะซึ่งมีความหมายนะคืออาโปธาตุเป็นน้ำซึ่งถ้าใครภาวนาหรือว่า ยึดหลัก อาโปกสิณเนี่ย เขามีอักษรตัวนี้นะฮะถ้าในศาสตร์ที่เป็นการฝึกพลังงานของ ในเรื่องของ กสิณทั้งหลายนะกสิณ10ทั้งหลายเนี่ยแล้วก็เอาศาสตร์นี้แหละไปประยุกต์เข้ากับศาสตร์ทางยุโรปที่เป็นเรื่องของพลังของ สัญลักษณ์ที่จักรวาลเนี่ย เขาให้มานะซึ่ง ปราชญ์โบราณเนี่ยเขามีความสามารถพิเศษก็คือ พวกอย่างรู้ฟ้าดินนะพวกนี้เขาจะได้สัญลักษณ์เนี่ยมาจากการตีความของจักรวาลนะเพราะฉะนั้นอักษรรูนเนี่ยจึงเป็นความลับ ที่สอดประสานเข้ากับเรื่องของ จิตวิญญาณ ทางไสยเวท จะเห็นว่า ความหมายดีมาก และบังเอิญมากที่ได้มาเป็น หินแม่น้ำโขง แล้วก็เราก็ทำเป็น พญานาคสีเขียว ซึ่งความหมายของสีเขียว ก็สอดรับกับน้ำพอดี ในธาตุทั้งสี่ที่ได้เกริ่นไว้ตั้งแต่แรก คือดินน้ำไฟลม เห็นไหมฮะ อันนี้คือความเป็นไป เราจะเห็นว่า มันก็มี คำตอบที่สามารถเชื่อมโยง ไปได้ เหมือนกันแต่ว่าเนี่ยคือความบังเอิญที่สุดแล้วก็ถ้าจะให้ตีความอีกอย่างหนึ่ง ก็คือ ถ้าเราไม่ดูตัวอักษรตัวอีซ่าตัวนี้นะลบออกไปแล้วก็ ตะแคงอย่างนี้ฮะจะได้อีกความหมายหนึ่งคือตัวคาโนะ ตัวคาโนะก็คือ1ใน24ของอักษรรูนเหมือนกันตัวคาโนะนี่คือความหมายของเขาก็คือการเปิดหนทาง การเปิดหนทางแล้วก็พลังแห่งการฟันฝ่าอุปสรรค เห็นไหมฮะความหมายดีมาก เขาบอกว่า พลังของคาโนะเนี่ยจะทำให้ผู้ที่มีอักษรตัวนี้ไว้เนี่ยจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคนะแล้วก็ ปัญหาทุกอย่างจะมีทางออกอยู่เสมอ เห็นไหมฮะ และเมื่อเรารวม อักษรทั้งหลายแหล่เข้าไปด้วยกันทั้งหมดไม่ว่าจะแปลว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่ว่าความหมายคือดีหมด นะไม่เป็นอัปมงคลเลย นะแล้วก็ รูปทรงเชฟที่เขียนนี่ก็เขียนตามฟอร์มของหินเลยแล้วก็มีฐานตั้งพร้อม ความหมายดีความหมายดี ตอนนี้ผมก็กำลังจะเขียน สี เป็นสีอะคริลิกชนิดเมทัลลิกนะลงไปเพราะว่าสีชนิดนี้เนี่ยจะทนต่อน้ำมาก ทนต่อการ หลุดร่อนนะฮะ เพราะว่า การใช้งานของ ก้อนหินแม่น้ำโขงที่ผมนำมาเขียนเป็นพญานาคเนี่ยจุดประสงค์นะฮะก็เพื่อที่จะให้ผู้ที่นำไปบูชาเนี่ยได้ ใช้ประโยชน์ร่วมกับน้ำนะฮะเพราะว่าเราใช้น้ำในการ บูชา แล้วก็การบวงสรวง นะองค์พญานาคเพราะฉะนั้นการที่นำท่านเนี่ยไป ตั้งไว้แห้งๆเนี่ย มันจะไม่ก่อเกิดประโยชน์ นะเพราะฉะนั้นถ้า ใครที่ติดตามเพจหรือว่าเป็นแฟนเพจมาอย่างยาวนานจะรู้ว่ามันมีอยู่ตอนหนึ่งนะมีอยู่ EP หนึ่งที่ผมได้อธิบายว่าทำไมต้องบูชาพญานาคด้วยน้ำแล้วก็น้ำมีความเชื่อมโยงกับก้อนหินอย่างไร วิธีการใช้น้ำกับร่วมกับก้อนหินน้ำโขงเพื่อให้ได้พลังงานในการสร้าง ประจุพลังนะการรับและการส่งพลัง นะ ทั้งสองสิ่งเนี่ยเกื้อหนุนกันนะเพราะฉะนั้นเราจึงใช้สีที่ ให้คงทนต่อการ หลุดร่อนนะฮะเพราะว่าเวลาที่ ใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ก็สามารถใช้ หินพญานาคนี้จุ่มลงไปในน้ำหรือว่าใช้น้ำเนี่ย เปิดผ่านเพื่อ ให้พลังงานทั้งหมดเนี่ยของ พลังงานที่เป็น ปฐวีธาตุและอาโปธาตุเนี่ยผสานเข้าหากันแล้วก็น้ำตัวนั้นก็จะ ไหลลงมาสู่กายสังขารของเรานะ สามารถปรับธาตุแล้วก็ปรับพลังงานลบในร่างกาย นะแล้วก็ใน จิตวิญญาณ ที่ ถูก เขาเรียกว่าถูกแทรกนะถูก พลังงานมืดพลังงานลบเนี่ยแทรกสามารถเป็นการชะล้างได้แล้วก็เหมือนกับการชาร์จแบตเตอรี่นะท่านจะกลับมาเฟรชชี่ใหม่ จะมีพลังขึ้นอย่างเหลือเชื่อ แล้วก็สามารถ คล้ายๆกับการรดน้ำมนต์แล้วก็ปัดเป่าที่ท่านสามารถทำเองได้ด้วยตัวท่านเองนะ อันนี้ต้องให้ทดลองนะให้ทดลองด้วยตัวเอง เดี๋ยวจะกลายเป็นโฆษณาเกินจริงนะ เพราะว่าศาสตร์ทุกศาสตร์มีวิธีการใช้งานมีวิธีการบำบัด มาแล้วนะอยู่ที่ว่าใครจะ ค้นคว้าแล้วก็ทดลองให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะเพราะว่า ธรรมชาติ นั้นมีพลังงาน มากมายที่เรายังไม่รู้ นะแล้วก็ไม่เข้าใจนะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเพียง สิ่งเล็กๆที่สามารถ นำมาใช้ประโยชน์ได้ หินทุกก้อนเนี่ยจะถูก ค้นพบแล้วก็นำขึ้นมาจาก จุดที่อยู่ กลางแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นกระแสน้ำที่รับพลังบริสุทธิ์ มาจาก เทือกเขาหิมาลัย นะฮะ แล้วก็ ไหล ผ่านภูมิประเทศมาอย่างมากมาย ถ้าเราจะว่าในแง่ของวิทยาศาสตร์แล้ว สายน้ำนี้ กับก้อนหินก็หล่อหลอมเข้าด้วยกัน กัดเซาะหล่อหลอม ทำให้เกิด เป็นงานศิลปะแล้วก็เกิดเป็นความงามในธรรมชาติ ในความงามซึ่งมีความลับความอัศจรรย์สอดแทรกอยู่ เราจะเห็นว่ามี บางศาสตร์นะ อย่างเช่นการ ศาสตร์การ สปาหรือว่าศาสตร์ของการบำบัดเนี่ย เขาจะใช้หินจากแม่น้ำโขง จากประเทศไทยนะ นำไปใช้ใน อุตสาหกรรมการบำบัดเหล่านั้น ซึ่งหินแต่ละที่จะมีพลังงานไม่เหมือนกัน หินบางก้อนก็มีธาตุเหล็ก สามารถ เป็นสื่อให้แม่เหล็กดูดติดได้อ่อนๆ ซึ่งแม่เหล็กหรือว่าธาตุเหล็กที่ประจุอยู่ในก้อนหินนั้นก็ มีประโยชน์ต่อร่างกาย เพราะว่ามีศาสตร์ โบราณ แล้วก็คนวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาค้นพบมายาวนานแล้วว่า แม่เหล็กเนี่ยสามารถ ใช้รักษาโรคได้ นะ เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่การ อยู่ท่ามกลางหรือว่าการได้จับสัมผัสกับ หินพวกนี้ก็เหมือนกับการรับประจุพลังงาน ที่บริสุทธิ์นะ เข้ามาในตัวเองด้วย มันจะสอดแทรกแล้วก็ซึมเข้าไป ในกายสังขาร คนที่อยู่กับก้อนหินนานๆเนี่ย เขาจะสัมผัสได้นะ เขาจะสัมผัสได้ ถึงความเย็น แม้กระทั่งนักกรรมฐาน ที่ อยู่ในขั้น ฌานสองขึ้นไปนะ เขาสามารถสัมผัสได้ถึงความเย็นของหินจากแม่น้ำโขง แล้วก็เป็นที่การันตีว่าหินแม่น้ำโขงเนี่ยมีความเป็นโทนสิทธิ์ในเรื่องของ อาโปธาตุ อย่าง หนาแน่นนะฮะ ก็จะมีความเย็นมากเวลา สวมใส่ ห้อยคอเอาไว้นะมันจะเหมือนกับว่าเรา ห้อยน้ำแข็ง ไว้บนหน้าอกนะความเย็นจะแผ่ซ่านเข้าไปที่ทรวงอก แม้กระทั่งเวลาหลับนอนเวลาที่เรารู้สึกไม่สบายร้อนใน เราสามารถใช้หินจากแม่น้ำโขงเนี่ย มาวางไว้ตรง ใต้สะดือ นะเพราะว่าจุดใต้สะดือเนี่ย เป็นจุดศูนย์กลางของร่างกายภาษาจีนเขาเรียกว่าจุด ตันเถียนจุดตันเถียนคือจุดลมปราณ ที่ นักเดินลมปราณเนี่ยจะต้องนำลมปราณเนี่ยเคลื่อนไปไว้ตรงจุดใต้สะดือ ตรงนั้นนะฮะถ้าใครที่รู้สึกร้อนใน แล้วก็เหนื่อยล้า หรือว่ามีอาการ เป็นไข้ อะไรอย่างเงี้ยลองใช้หินจากน้ำโขงวางไว้ตำแหน่งใต้สะดือนะจุดตันเถียนท่านจะรู้สึกว่าเวลาผ่านไปสัก ชั่วโมง2ชั่วโมงท่านจะรู้สึกว่าความร้อน ในร่างกายของท่านจะเริ่มลดลง แล้วก็มันจะดูดซับเอาความร้อนออกไป นะ ก้อนหินที่เราวางนั้น อุณหภูมิจะสูงขึ้นทันทีเพราะว่ามันได้ดูดซับความร้อนไปแล้ว นะ อันนี้ก็เป็น เรื่องที่น่าพิศวงเหมือนกัน แม้กระทั่งในหลักของฮวงจุ้ย การปรับ พลังงานในห้อง ชาวฮ่องกง พวกที่ มีความเชื่อเรื่องของพลังงานการปรับ ในเรื่องของ องค์ความรู้ที่ซินแสเขาให้มา เพราะว่าชาวฮ่องกงนี่คือเป็น อันดับหนึ่งในเรื่องของความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยนะเขาจะสรรหาก้อนหินที่มีปริมาตรที่มีความ รูปทรงคล้ายๆกับภูเขา นะ เป็นสามเหลี่ยมหรือว่าเป็นทรงภูเขาเอาไปไว้บนโต๊ะทำงาน นะ เอาไปไว้บนโต๊ะทำงานหรือว่าเอาไปไว้ด้านหลัง โต๊ะที่เขานั่งเก้าอี้นั่งนะให้ประดุจหนึ่งว่า หน้าที่การงานแล้วก็พลังของเขาเนี่ยจะมีแบ็กอัพอยู่แล้วทำให้หนักแน่น เหมือนกับว่ามีภูเขาอยู่ด้านหลังนะ เขาก็ นำศาสตร์เหล่านี้ไปใช้ แต่ว่าก้อนหินที่นำไปประดับตกแต่งนั้นนอกจากจะได้ความหมายในด้านของการปรับพลังงานแล้ว ในเรื่องของฮวงจุ้ยแล้วก็ยัง ได้ ประโยชน์ในเชิง ของสภาพแวดล้อม เพราะว่าหิน แต่ละก้อนจะมีความเย็น เมื่อนำเขาไปไว้ในอุณหภูมิห้อง เขาก็จะปรับตัว ให้เข้ากับอุณหภูมินั้นๆ แต่โดยลักษณะทั่วไปของหิน เขาจะมีความเป็น แร่ธาตุ มีมวล ที่หนาแน่นมาก เพราะฉะนั้น เวลาเขาดูดความเย็นเข้าไป การคายความเย็นของเขาจึงเป็นไปอย่างช้าๆ แม้อุณหภูมิภายนอก จะร้อน แต่ว่าอุณหภูมิ ภายในปกติของหินนั้นจะเย็น เวลาเราจับสัมผัสดูความเย็นของเขา จะเย็นกว่าอุณหภูมิห้องปกติ นี่ก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งในการใช้ก้อนหินในการใช้เป็นเหมือนกับเครื่องปรับอากาศ ยิ่งห้องไหนมีหินเก็บไว้เยอะ ห้องนั้นไม่ต้องมี air condition ผมการันตีได้เลยเพราะว่าห้องผมไม่เคยติดแอร์ ห้องทำงานผมจะมีก้อนหินเยอะมาก แล้วก็ โดยเฉพาะมุมที่วางก้อนหิน ไว้เยอะๆเนี่ย เวลาเราเดินผ่านเนี่ย เราจะเห็นถึงความแตกต่างระหว่าง ความชื้นสัมผัส ระหว่างตรงที่ไม่มีก้อนหินกับตรงที่มีก้อนหิน เราจะเห็นได้อย่างชัดเจน ว่าตรงนี้เย็นตรงนี้ร้อน ทำให้ เป็นเหมือนกับเครื่องปรับอากาศอย่างหนึ่ง